ทาโอะสาวผู้ที่น่ามารับแขกกับอัลมาหนุ่มน้อยผู้ใส่ซื่อ พวกเขาได้มาเปิดสำนักงานรับแก้ปัญหาในเมืองโกคุราคุไกเมืองที่ไร้ซึ่งกฎหมาย ซึ่งงานก็จะเป็นการช่วยเหลือแก้ปัญหาชาวบ้าน คนหายหมาหายของหาย หรือไม่ก็เรื่องผัวผัวเมียเมียที่ตัวผัวชอบหนีเมียไปลงอ่าง อะไรประมาณนั้น แต่นั่นมันเป็นแค่งานเบื้องหน้า งานหลักจริงๆ พวกเขาคือเก็บกวาดสิ่งมีชีวิตตัวประหลาดที่เรียกกันว่ามากะ สิ่งมีชีวิตที่กำเนิดมาจากการคืนชีพของศพมนุษย์และสัตว์ ความอันตรายของมันคือจ้องจะกัดกินเลือดเนื้อของมนุษย์ทุกคนที่มันได้พบเจอ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังต้องมาสืบคดีประหลาดที่จู่ๆก็มีผู้คนเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ การตายที่ดูแปลกประหลาด และพอสืบสาวเรื่องราวไป ก็พบว่าเหตุการณ์พวกนี้มันมีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง manga เรื่องนี้มีชื่อว่าโกคุราคุไกสุขาวดีสีเลือด สามารถไปหาอ่านได้ที่ Bookwalker เลย เพราะว่าเขามีโปรพิเศษสำหรับสมาชิกใหม่ ถ้าซื้อ ebook เล่ม 1 ใช้โค้ดส่วนลดนี้ก็จะลดทันที 80% ถ้าอ่านจบแล้วติดใจอยากอ่านต่อ ก็เอาโค้ดนี้ไปใช้สำหรับในการซื้อเล่ม 2-4 ซึ่งอันนี้จะลดไป 50% นอกจากนี้โค้ดส่วนลด 80% ก็ยังสามารถเอาไปใช้ซื้อเรื่องอื่นได้นะ โดยจะมีเรื่องเมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ต่างโลกเล่ม 1 กับดันเจี้ยนลับฉบับเลิฟเล่ม 1